ยินดีต้อนรับสู่รายการ TiewNaiDee ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเขียนไดอารี่การท่องเที่ยวกันครับ EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเหืองระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ ข้างหลังของเรานั้นที่เห็นคือ ไม่ใช่ประเทศสปป.ลาวนะครับ และเรากำลังจะเดินทางไปที่จุดข้ามแดนของนาแห้วนะครับ วันนี้เป็นวันพระครับ ที่เขาสามารถเปิดให้เราเดินข้ามฝั่งไปได้ครับ เราก็ถือโอกาสจะข้ามไป เป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัว TiewNaiDee ของเราด้วยนะครับไปข้างในจะเป็นไงไปกันดีกว่าครับไปอย่างที่บอกนะครับ ฝั่งนู้นคือประเทศสปป.ลาวนะครับ ซึ่งแม่น้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างขวางกันมากก็ประมาณ5 เมตร 6 เมตรก็ข้ามได้แล้วนะครับ
กั้นกันด้วยแม่น้ำ
กั้นกันแค่นี้เองแม่น้ำแค่นี้เองไม่ได้กว้างนะแล้วแม่น้ำมันก็ตื้นด้วยเนี่ยมองไปเห็นพื้นแล้วอ่ะกั้นกันแค่นี้เองจริงๆนะครับแล้วก็ภาษาบ้านเรากับบ้านเขาก็พูดกันรู้เรื่องด้วยถือว่าเดินทางกันสะดวกกันได้ตามสบายกันเลยทีเดียวนะส่วนมาครับใครจะมาก็เล็งวันดีๆครับถ้าวันพระเขาจะเปิด
ข้ามก็ไม้ตรง
มาให้เป็นวันพระนะถึงข้ามได้ครับ พอมาเสร็จแล้วจอดรถก็บริเวณนี้ครับ ตลอดแนว จอดได้หมดเลยหาที่จอดได้ตลอดแนวเลยครับครับ ถ้าใครจะมาก็จับ GPS นะครับ บริเวณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านนาแห้วก็ถึงนะครับหรือง่ายเดี๋ยวผมลงหมุดให้แล้วกันเผื่อใครจะตามมานะครับไปดูข้างหน้ากันต่อ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
เราต้องไปตรงจุดนี้ก่อนหรือเปล่า จุดตรวจบ้านนี้ก่อนป่ะคุณ ต้องไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่า เออใช่ไหม ถามเขาก่อน ไม่รู้อะต้องเดี๋ยวถามเขาตรงนี้ก่อน
ประชาชน
จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
ยื่นบัตรประจำตัวประชาชน
อ๋อ
ของทุกคนเลย
ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการข้ามแดนนาแห้วไปยังประเทศสปป.ลาวนะครับ 1 ครับ ใครที่จะข้ามไปครับต้องนำบัตรประชาชนของคนที่จะข้ามมาทุกคนครับ ส่วนเด็กเล็กนั้นไม่ต้องใช้บัตรครับ แค่เพียงติดตามผู้ปกครองไปเท่านั้นครับ และเมื่อเราครับยื่นเอกสารแล้วเราก็ทำการรอเจ้าหน้าที่เขียนเอกสารเป็นใบ A4 เพื่อจะไปยื่นฝั่งสปป.ลาวครับ เมื่อเราข้ามไปถึงฝั่งสปป.ลาวแล้วครับ เราต้องจ่ายค่าเหยียบแผ่นดินของสปป.ลาวคนละ 90 บาท ถึงจะ ครบกระบวนการขั้นตอนของการที่เราจะข้ามไปยังสปป.ลาวในด่านของนาแห้วครับ
บ่เห็น บ่มีเขียนใส่อะเขียนใส่ มีกับจินตนากับนิด แมนครับ นี่ครับนี่ สลับชื่อสลับใบนี่
เราทำบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาบัตรประชาชนไปทำไว้ตรงนู้น นี่ตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรตัวนี้มา คนนำแล้วก็มีผู้ติดตามกี่คน ใครเข้ากี่คนนะครับ ก็ เอาไปให้หมด ใครจะข้ามต้องใส่หมดนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็คือไปไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลาวฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ต้องไปเสีย ค่า
ถือดีๆนะ
อันนี้กี่บาท ไปยื่นฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ป้อมขาวแดงนะครับพี่
ครับ แล้วฝั่งนู้นเขาถ่ายคลิปเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่ใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับพี่ เดินดีๆนะ นี่ครับ ก็คือ ด่านที่เราจะข้ามก็คือเป็นช่องอย่างนี้แหละครับ แม่น้ำเหือง ก็คือจะตื้นๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ข้ามสะพานไม้ แบบนี้ นี่แหละ อ้าว ไปน้องเคยไปต่างประเทศแล้วนะ ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศแล้วนะ นี่ครับแม่น้ำ เหือง เราข้ามมาแล้ว ตอนนี้เราข้ามมา ฝั่งลาวแล้วนะครับ อึ๊บ ไหว โอ้ยลุกนับพื้น ด่านตม.ฝั่งซ้ายนี่เหรอ โอเค เราไปติดต่อฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ว่ายังไงนะ เราข้ามมาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เข้ามาตี เสร็จแล้วก็ข้ามมาแล้วก็จะมีด่านแบบนี้นะ ก็คือตรงนี้ ข้ามมานะครับ บริเวณนี้ก็คล้ายๆอารมณ์ feel หมู่บ้าน แล้วก็จะมีของมาขาย แถวนี้ก็ต้องบอกว่า ขายเนี่ยก็ต้องนะ เป็นสุรานะครับเบียร์สุราที่ถูกกว่าบ้านเรานะอาจจะเป็นเรื่องของภาษีนะครับที่เขาอาจจะถูกกว่าเราตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีผักมีกล้วยทอดมาขาย ตรงนู้นมีวัด เดี๋ยวเก็บบัตรนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวหายนะครับ มีบุหรี่ด้วย มีบุหรี่ด้วย งั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงวัดก่อนดีฝ่า น่าจะสุดแค่ตรงวัดเพราะว่าพื้นที่น่าจะมีแค่ตรงนั้น เพราะมองจากตรงนั้นไปแล้วน่าจะ โล่งๆ <laughs> น่าจะไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนนะ โอเคเราไปวัดกันก่อนดีฝ่านะครับ ตอนนี้เดินมาถึงวัดแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์อุ้ย เป็นขาเลย โบสถ์เขาก็จะมี สถาปัตยกรรมแล้วก็มี การ วาด บริเวณฝาผนังนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ของวัด วัดนี้น่าจะมีการบูรณะอยู่พอสมควรนะเพราะว่า มีหลังคาใหม่ ตรงนี้ แล้วก็ น่าจะเป็นวัดเดิมที่แบบเป็นวัดศูนย์กลางของ หมู่บ้าน นี่ ข้างหน้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มีวัดมีพระอยู่ด้านใน ตรงนี้ก็มีพระอยู่ด้านในครับ ไอเนี้ย ไอนี้3ไอนี้4ไอนี้5
ซื้อเกินไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้
ซื้อเกินก็ได้หิ้วข้ามไปไม่ต้องมาดู
ถ้าเกินป่องสองป่องก็ได้มั้ง ไอ้นี่ข้างล่าง3 ขวด 100
เอาเดี๋ยวเข้าใจ
ลองไอ้นี้
เมื่อเรานะครับข้ามมาที่สปป.ลาวครับสิ่งหนึ่งที่ซื้อกลับไปได้แล้วก็ขายกันเยอะมากคือสุราและก็บุหรี่ครับที่นี่นะครับมีการซื้อขายที่ถูกกว่าประเทศไทยเนื่องจากเป็นเรื่องของภาษีนั่นเองครับผมก็จะมาอธิบายครับว่า1คนสามารถซื้อกลับไปประเทศไทยได้เท่าไหร่ครับถ้าเป็นเบียร์กระป๋องหรือเป็นเบียร์ขวดแก้วด้านล่างนั้นคนหนึ่งสามารถซื้อได้แค่6กระป๋องหรือ6ขวดครับแต่ถ้าเกิดเป็นสุรา1ขวดลิตร1ขวดลิตรครับและบุหรี่1คอตตอนเท่านั้นนะครับ
เราเดินข้ามกลับมาแล้วนะครับผม ของฝั่งนี้ก็มี ของกินของใช้ นะ มีพวกกระด้งอะไรพวกนี้ ห่อ6 ห่อ 10เส้นอะไรก็ไม่รู้ มีงา มีถั่ว เจ๊ก้อยอะไรมีคนก็ซื้อเยอะนะเนี่ย
เอออะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ ถามมาดิมันคืออะไร พี่เนี่ยมันคืออะไรอะครับ อ๋อน้ำอ้อยกะทิ อ๋อ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ทางเข้าแคบ เท่ารถเลย เสมอรถถ้าสวนกันนี่คือต้องเบี่ยงกันแบบว่า ต้องหาจังหวะกันเลยแหละ หาพื้นที่กันดีๆเอาแล้วเราจะขึ้นไปกันแล้วนะครับ ใช้เกียร์ต่ำไป ฮอดแล้วก่อฮอดแล้วก่อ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 ภูทอก ถึงแล้วจ้าอะไรประมาณนั้นเนาะ อ๋อ เอา อ๋อ โอ้โห เลยตามอิสระสบายใจ สวัสดีครับ จะมากางเต็นท์แต่ว่าของผมจะนอนในรถ
กางเต็นท์ ได้
ไม่ได้กางบนพื้น
อ๋อเลือกจุดได้เลย
ได้เลยแล้วตรงนู้นคือไปคือมันก็ไปได้ไม่
ใช่ค่ะตรงข้างหลังโขดหินก็จะเป็นลานเหมือนกัน
อ๋อ ข้างหลังผมก็เป็นลานเหมือนกันแล้วมีห้องน้ำไหมไม่มี
ใช่ มีค่ะห้องน้ำอยู่หลังโขดหินแล้วก็อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ไฟฟ้ามีค่ะมีจุดพ่วงชาร์จ
พ่วงชาร์จตรงนู้น
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็30คนเขา จัดปาร์ตี้กันอยู่หลังโขดหินนั่นแหละเขาเพิ่งลงเมื่อเช้า
อ๋อตรงนู้นแต่ตรงนู้นมีร่มใช่ไหม
มีค่ะด้านข้างบนหลังโขดหินมีร่มอยู่เลย
ก็มีร่มอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปจอดรถอยู่ร่มอยู่นู่นกันก็ได้แต่ว่าถ้าว่าจะเอาตรงเนี้ยก็ต้องจองไว้อะค่ะเพราะว่า
ตรง อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวก็มีคนมาขึ้นมาเรื่อยๆอ๋อ
รับ walk in ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะเห็นเขา
มีมาเรื่อยๆเข้ามาใช่ไหมครับ อืมแต่ตรงนู้นก็มีห้องน้ำมีไฟ อยู่
แต่ถ้าห้องน้ำจุดเยอะสุดก็จะเป็นจุดนี้ค่ะห้องน้ำ
จุดนี้เอาตรงนู้นมีห้องมีกี่ห้องอะครับอาบน้ำอะไรได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาบน้ำมีน้ำให้อาบน้ำอะไรได้อยู่ข้างหลังโขดหินมีละหนึ่งห้องแล้วก็อยู่ตรงกลางหนึ่งห้อง
ตรงกลางที่เห็นตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ได้งั้นของผมขอลองเข้าไปดูตรงนู้นก่อนดีกัน
ค่ะเดี๋ยวกลับรถไปดูก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมีที่กลับรถอะไรอยู่หลังโขดหิน
นะ อ๋อได้ได้โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับมีหมอกไหมครับ
มีค่ะเมื่อเช้า
เมื่อเช้ามี
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มีไหม
วันนี้ถ้าอากาศอย่างเงี้ยมีค่ะ
อ๋อมี
นอกจากมันจะเย็นเจี๊ยบเย็นแบบ
เย็นอ๋อถ้าเป็นวูบมาเย็นก็คือมันก็ไม่มี
ใช่ค่ะแต่วันนี้ลมอะไรไม่มีหมอก
อ๋อโอเคโอเคได้ครับขอบคุณ
เมื่อเช้านี้ก็นักท่องเที่ยวพากันลุ้นนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าก็มาเต็มเลยค่ะ
มาเต็มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ครับโอเคขอบคุณครับ
แบบ เปิดเต็นท์มาก็เจอหมอก
เจอหมอกเลย
เพราะเมื่อคืนนี้จุดตรงนี้ก็จะเป็นรถนอนเหมือนกันรถจอด
โอ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวผมลองไปขับตรงนู้นก่อนแล้วกันครับ แล้วก็จะชำระอะไรก็มาชำระตรงนี้
ใช่ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
ถ้าว่า ขาดเหลืออะไรก็ทักมาในเพจได้ค่ะ
อ๋อที่เพจได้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 
แข็งทุกอย่าง
อ๋อตรงนี้ก็มีน้ำแข็งด้วยใช่ไหมครับ
มีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มอาหารหมูกระทะ
อ๋อโอเค อาหารอะไรมีอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เป็นข้างล่างเลยค่ะชั้นที่สอง
ตอนนี้เรา ขึ้นมาที่ บ้านลาดภูทอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ครับ ที่นอนของเราสำหรับค่ำคืนนี้ที่นี่ ขึ้นมา ทางชันนะครับทางชันมากแต่ว่า รถก็สามารถขึ้นมาได้ทุกชนิด ทุกชนิดนะครับขึ้นมาได้หมดเลยรถเก๋งก็ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าขึ้นก็ส่งขึ้นมานะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาได้นะครับ กลุ่มนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับรถ เก๋งรถอะไรขึ้นมาได้หมดทุก ประเภทนะครับที่นี่ ลานมี2ลานลานที่ผมยืนตรงนี้เป็นลานแรกนะครับแล้วก็ลานที่2ก็คือตรงนู้น วิ่งไปตรงนู้นนู่นครับที่เห็นรถขาวๆตรงนั้นคือลานที่2ลานที่2จะเล็กกว่านะครับแต่พื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำ เรียบ เรียบหน่อยนะครับเรียบไม่เอียงเหมือนหลายๆที่นะก็เรียบนะครับ ที่นี่ตอนนี้มีคนมา กางค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ พื้นที่ข้างหน้าก็คือเป็น วิวของพื้นที่ของข้างหน้าหมดเลยนะครับวิวตรงนี้ ที่เราเห็นจะมีคนมากางตรงนี้นะครับมีพื้นที่
ไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
มีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
ใช่ค่ะกลับรถตรงข้างหลังโขด
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนร้านค้าก็มีตรงนี้นะครับมีอาหารตามสั่งแล้วก็มีเครื่องดื่มอาหาร ขนมอะไรก็ แล้วแต่นะครับมีเยอะเลยครับมาสั่งกันได้นะครับพื้นที่ก็ กว้างนะครับบนลานหนึ่งนี่กว้างมากตอนผมมานั้นคนยังไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับคนเริ่มขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ บนนี้ก็จะมีจุดที่คล้ายๆสามารถที่จะ กางเขาเรียกว่าอะไรอะจุดไฟบนพื้นได้ก็จะมี จุดๆให้เขา กางให้นะครับแล้วก็มีวิว สถานที่พื้นที่ที่ถ่ายรูปได้เยอะนะครับตอนนี้เวลาประมาณสัก4 โมงแล้วแหละผมไม่ได้ใส่นาฬิกามานะ ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ นี่ครับคนติดไฟ <laughs> คนดูแลติดไฟ <laughs> แล้วก็มีชิงช้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมว่ากาว่าเดี๋ยวจะพา มังเฟิร์สมาเล่นชิงช้าตรงนี้แล้วก็มีตรงนู้นที่เขา ขึ้น ไปถ่ายรูปได้สวยๆนะครับ ก็มี2 step นะครับมี step บนกับ step ล่างนะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแต่ส่วนใหญ่ถ้าใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับที่นี่ walk in มานะครับรับจองไหม ไม่รับจอง ใครมาก่อนได้ก่อนใครมาที่หลังก็เลือกทำเลเอานะครับแต่สามารถจะมาจอดกลางทำอะไร ก่อนได้ถ้าใครสำหรับใครมาก่อนนะครับสิทธิ์ของคนมาก่อนนะก็สามารถทำได้นะครับวันนี้เป็นเกี่ยวกับ วิสาหกิจ ชุมชนบ้านลาดภูทอกนะครับนี่นะครับภูทอกบ้านลาด ผมก็ไปเรียกบ้านลาดภูทอกนะครับ ส่วนถ้าใคร จะติดต่ออะไร ยังไงนะครับนี่ครับผมจะเดิน มาให้ดู เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ก็สามารถใครจะมาก็จะมาติดต่อตรงนี้ได้เลยนี่ครับ มีทางผู้ใหญ่บ้านเบอร์ตรงนี้ นี่นะครับถ้าใครจะมานะก็มีขนมนี่ตรงร้านค้านะครับ เปิดตลอด24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นเลย <laughs> นะครับนะ มาดูห้องน้ำ ใกล้ๆห้องน้ำก็จะบ้านๆประมาณนี้เป็นสังกะสี สำหรับแนวกางเต็นท์นะนี่ห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำให้เดินผ่านๆไปก่อน ตรงนี้ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำเยอะ 4-5 ห้องได้นะครับ เนาะ โอเคนะครับนี่คือการรีวิวบนพื้นที่ลานตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักพักนึงเขาจะปั่นไฟ มาให้เรานะครับเขาจะปั่นไฟ ให้เราใช้ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกจนถึงประมาณ4 ทุ่มแต่เขาก็จะปั่นไฟไม่เกินเที่ยงคืนนะครับใครมีปลั๊กยาวก็เอามาพ่วงใช้ได้ เพราะเป็นไฟปั่นไฟฟ้าปั่นนะครับ สามารถใช้ได้ นะครับพรุ่งนี้รอลุ้น ว่าหมอกจะมาตรงหน้าเราตรงนี้ไหม นะครับตรงนี้นะ แรงเลยนะ เอาฝากไว้อ่ะ แรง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 น้อง จับพ่อนะปล่อยไม่ได้นะลูกตกปุ๊บนะ
พ่อจับพ่อจับมันไม่ได้ ครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ <coughs> สิ่งที่เรา ตามหามา หมอกนี่แหละครับ <coughs> ที่นี่ มีหมอก ตอนเช้า อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า หมอก ล้อมตัวไปหมดเลย ไหนควันออกครับ ตอนเช้านะครับก็ คน ขึ้นมา ดู หมอกตอนเช้าก็มีนะครับแล้วก็ <coughs> มีคนที่มากางเต็นท์เพื่อ ดู
ควันออกปากเลยอะเพื่อดูหมอกตอนเช้าก็มี ตอนนี้คือหมอกมันอาจจะออกแล้วเอ้ยพระอาทิตย์ออกแล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พ้นหมอกนะ <coughs> นะครับ อุณหภูมิดี เย็นมาก น่าจะ10กว่า
13 13
12 13ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ไอออกปากเลย ชื้น น้ำค้างเยอะ <laughs> น้ำค้างเยอะ ตรงนู้น เริ่มลงแล้วกองเริ่มกดลงแล้ว คือสวย สวยมากที่นี่
ตามรีวิวเลยในเพจเลย
ใช่ ตามรีวิวได้ในเพจนะครับ บ้านลาดภูทอก
มีสวยๆแบบในเพจ
ได้เลย ติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับ คือพิมพ์เข้าไปในเพจ Facebook แล้วก็ติดต่อประสานงานคุยอะไรกัน กับเขาได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะสำหรับบ้านลาดภูทอกนะครับ ไม่แพงนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ100 บาท <coughs> มีห้องน้ำให้ใช้ ไฟมีให้ใช้ ไฟปั่นด้วย ถือว่าเป็นลานที่ ในระแบบนี้นะ ในเวลานี้คือ ส่งก็สุดยอดมาก ผมเชื่อเลย สุดยอดมากแล้วก็ดีมาก นะครับ เป็นการดูแลของผู้ใหญ่บ้านของคนในชุมชนนะครับ มา ช่วยกัน พัฒนาชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ประชาชนเข้ามาท่องเที่ยว นะครับ <coughs> ถือว่าเป็นการจัดสรรการบริการการดูแลของชุมชนได้อย่างดีเลยสำหรับ หมู่บ้านภูทอกบ้านลาดนาแห้วนี้นะครับ ดีมากเลย สุดยอด เดี๋ยวเช้าเราก็จะทำอาหารเช้ากินกันก่อน แล้วก็ ค่อยจะเดินทางกลับ กันนะครับ ส่วนรายละเอียดนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วเราก็เก็บของ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียม เดินทางกลับ บ้านเรานะครับ นี่คือทั้งหมดของการเดินทาง มาเที่ยวยังอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เที่ยวไหนดีด้วยครับ แล้วเจอกันข้างหน้ากับ EP หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวครับ ที่ไหนดีเราไปเที่ยวกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บแหละ